เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลและข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพิจิตรชาวบ้านและผู้นำชุมชน รวมทั้งพระสงฆ์ได้ร่วมกันในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งซ้ำซากในพื้นที่ตำบลหนองสโหนค่ะ โดยพวกเขาได้ช่วยกันนำองค์ความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล และธนาคารน้ำใต้ดินมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำต่อสู้กับภัยแล้งไปพร้อมๆ กับการแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ โดยได้เรียกโครงการนี้ว่าโคกหนองนาอินทรีย์วิถีพุทธค่ะ ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขปัญหาดินน้ำได้อย่างยั่งยืนนะคะ นั่นจึงส่งผลให้ชาวบ้านสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และมีผลผลิตทางการเกษตรอย่างต่อเนื่องค่ะ และในปัจจุบันชุมชนได้เกิดการต่อยอดนำผลผลิตแปรรูปเป็นสินค้าชุมชนอย่างมากมายค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ตำบลหนองสโหนตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร มีจำนวนครัวเรือนในหมู่บ้าน 200 ครัวเรือน ที่ผ่านมาชาวตำบลหนองสโหนได้มีการรวมพลังกันขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากในรูปแบบโคกหนองนาอินทรีย์วิถีพุทธทำให้มีคลองกักเก็บน้ำและระบายน้ำมีพื้นที่ทำการเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนั่นเองครับ ทั้งนี้ชาวบ้านที่ตำบลหนองสโหนยังได้รวมตัวกันพัฒนาชุมชนของตนเองจนเกิดเป็นกลุ่มอาชีพที่หลากหลายซึ่งสอดคล้องกับบริบทของชุมชนโดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนากลุ่มอีกด้วยครับ
ในชุมชน หลักๆเลยก็เกษตรกรรมโดยแท้เลยครับ 80% ทำนานะครับเหลืออีก 20% ก็ประมาณพืชไร่ มี ข้าวโพดมีอ้อย แล้วก็อย่างมีกล้วยในชุมชนครับในพื้นที่สูงเขาก็จะปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้อะไรเงี้ยครับเมื่อเรามีผลผลิตเรายกตัวอย่างเช่นกล้วยครับหลักๆเรามีกล้วยอยู่แล้วปกติถ้าเราขายหวีอะไรเงี้ยครับก็จะได้แค่หวีละไม่กี่บาทแต่ถ้าเราก็เลยรวมตัวเวลาประชุมอะไรต่างๆในหมู่บ้านก็จะชี้แจงว่าให้เรามาทำแปรรูปเป็นกล้วยตากดีไหมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมีความคิดจัดตั้งรวมกลุ่มไม่ใช่มีกลุ่มกล้วยตากอย่างเดียวครับคือกลุ่มตอนนี้มีหลายๆกลุ่มในชุมชนว่าจะเป็นตอนนี้ที่นั่นก็คือกลุ่มปูนาฟาร์มแล้วก็กลุ่มในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนครับมีกลุ่มจักสานซึ่งมีพี่เรนูเป็น คนขับเคลื่อนในเรื่องโคกนาอยู่ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับในพื้นที่ตำบลหนองสโหนนั้นมีกลุ่มอาชีพเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ชาวบ้านนั้นมีอาชีพที่หลากหลาย และมีรายได้อย่างต่อเนื่องครับ แต่กลุ่มที่เราพาไปชมนั้นมีแนวทางในการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี วันนี้ก็คือกลุ่มกล้วยตากบ้านบึงเท่า ซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ ในพื้นที่ตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรที่มีการนำภูมิปัญญาชาวบ้าน มาใช้ในการปลูกพืชผักผลไม้ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีอย่างแท้จริง ทั้งยังได้เชิญชวนชาวบ้านที่ว่างงานและกลุ่มเปราะบาง มาร่วมกันพัฒนาอาชีพ ความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น โดยมีคุณเรนูรสโสมเป็นประธานกลุ่ม และทำหน้าที่คอยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ จนทำให้เกิดการพัฒนาแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ และปราศจากสารปนเปื้อนนั่นเองครับ
ก่อนหน้านั้นก็ตั้งทำกันเป็นกลุ่มแม่บ้านเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้มันไม่สะดวกค่ะ เราจะใช้ตะแกรงตากแล้วก็ใช้แดดตากธรรมดาอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเรามีอุปกรณ์ที่ว่าทางหน่วยงานเอามาให้นี่แล้วเราก็สามารถตั้งเป็นกลุ่มใหญ่ได้ สมาชิกก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 คน แรกๆยังไม่มีกล้วยตากจะเป็นพวกกล้วยอบเนย กล้วยฉาบน้ำผึ้งอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วพอหลังๆมาปุ๊บเราก็มีอุปกรณ์การตากมาให้อะไรแบบนี้เราก็พัฒนาให้มันได้หลายๆอย่าง อย่างน้อยมีกล้วยมีอะไรพวกนี้มันจะสามารถทำได้หลายอย่าง ถ้าเราไม่ต้องไปซื้อเขาอะโดยที่ว่าเราต้องปลูกเองเราก็ลดต้นทุนไปได้เยอะ
ที่กลุ่มกล้วยตากบ้านบึงเท่ามีผลผลิตจากสมุนไพร มีการปลูกพืชผักสวนครัวตามเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมการปลูกกล้วยทั้งในชุมชน วัดและโรงเรียน เพื่อนำผลผลิตมาอบแห้ง แปรรูปเป็นสินค้าชุมชน โดยในชุมชนนั้นได้รับการส่งเสริมนวัตกรรมระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาโดม เพื่อแก้ไขปัญหา และเพิ่มมูลค่าการผลิต จากความร่วมมือของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ตอนนี้ก็ทางวช.มาทางกรมน.จังหวัดก็เสนอเรื่องขอไปให้ ก็ได้มา พอได้มาแล้วประโยชน์ของหมู่บ้านเราเกิดขึ้นเยอะมากค่ะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากในชุมชนเราสามารถใช้ได้หมดทุกคน ก็จะมีหลายๆหน่วยงานค่ะ อย่างเช่นเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พัฒนาชุมชนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราทำกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสนับสนุนหลายๆอย่าง ถ้าเราขอไปเราทำเป็นกลุ่มจัดตั้งขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ย อย่างสมมุติตอนนี้ยังไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรคือขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ เขาก็เล็งเห็นแล้วว่าเราพร้อม เขาก็ต้องการช่วยเราอยากได้อะไรเราก็เสนอทำโครงการขึ้นไป กรมน.ก็จะมาสนับสนุนแล้วก็จะมาดูแลเรื่องจะเป็นต้นทุนอะไรอย่างนี้
ผมได้ประสานงานกับกรมน.จังหวัดพิจิตรนะครับก็ได้ประสานงานในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องการเกษตรนี่นะครับเรื่องน้ำ ท่านก็มาดูพื้นที่นะครับ พอมาดูพื้นที่ก็มีการพัฒนาแหล่งน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้อง มีการต่อยอดในการ ในความมั่นคงยั่งยืนนะครับ ในเรื่องของอาชีพ ท่านก็เล็งเห็นว่าชุมชนที่นี่มียกตัวอย่างเห็นท่านเห็นกล้วยเห็นอะไรก็เลยแนะนำว่าต่อไปนะจะต้องมี ทำให้มีความมั่นคงยั่งยืนก่อนแล้วก็โครงการก็จะตามมา 2565 แล้วก็ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆครับก็เหมือนก็ดีขึ้นครับชุมชนก็มีรายได้ ก็คือหลักๆคือที่การคุยไว้ก็คือว่าเราจะตากเฉพาะของที่แห้งไม่เกี่ยวกับพวกเนื้อพวกอะไรนะครับมันจะปนกันไม่ได้นะครับก็คือก็ยกอย่างเป็นสมุนไพรนะครับแล้วก็กล้วยตากพุทราแล้วก็ในเรื่องของผลไม้ต่างๆที่ชุมชนต้องการที่จะมาตากแล้วก็ไปแปรรูปเอาไปจำหน่าย เพื่อเพิ่มรายได้ในครอบครัวของเขานะครับ
สำหรับนวัตกรรมระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือพาราโบลาโดมของที่นี่นั้น ใช้อบแห้งกล้วย พริก สมุนไพร ผลไม้ตามฤดูกาลและอื่นๆได้อีกหลายอย่างเลยทีเดียวครับ เพราะระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือพาราโบลาโดมนั้นมีโครงสร้างแบบเรือนกระจก เมื่อรังสีของดวงอาทิตย์ผ่านแผ่นโพลีคาร์บอเนตไปยังผลิตภัณฑ์ในชั้นวาง บางส่วนนั้นจะตกกระทบถึงพื้นของระบบอบแห้ง และภายในระบบอบแห้งนั้นมีอุณหภูมิที่สูงมีรังสีอินฟราเรดในแสงแดดถูกเก็บกักไว้ภายในระบบอบแห้ง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นแห้งเร็วกว่าการตากแดดตามธรรมชาติ ประหยัดเวลาและช่วยป้องกันฝุ่นและแมลงรบกวนอีกด้วยครับ นอกจากนี้นวัตกรรมนี้ยังมีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนตามแบบนวัตวิถี เหมาะต่อการใช้งานของเกษตรกร โดยเป้าหมายก็เพื่อขยายผลด้านการเผยแพร่ความรู้ไปยังเกษตรกรในพื้นที่อื่นๆ หากได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ก็จะสามารถร่วมกันต่อยอดนวัตกรรมนี้ต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
มันดีไหมดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าคนในชุมชนเราสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอย่างเช่นตากพุทราอะไรอย่างนี้เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็น ตากพุทราเนี่ยกว่าเราจะตากแห้งอะไรมันก็ใช้เวลานานแต่ถ้าเกิดเราได้อุปกรณ์ตัวนี้มาแล้วปุ๊บ เราสามารถย่นระยะเวลาการผลิตของเราได้เร็วขึ้นความสะดวกสบายแล้วก็ของจะไม่เสียหายเหมือนเมื่อก่อน ถ้าสมมุติว่าเราตากแดดอย่างเมื่อก่อนมีทั้งฝุ่นทั้งละอองทั้งอะไรพวกนี้มันก็จะมีสิ่งปนเปื้อนเข้าไปแต่ตอนนี้ของเราคือ ทำได้ปลอดภัยออกมาคนบริโภคก็คือมั่นใจเพิ่มขึ้นก็จะต้องจัดทำแบรนด์ประจำของเราประจำกลุ่มของเราขึ้นมาทำให้มันเป็นมาตรฐานมากขึ้นกลุ่มใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆออเดอร์เราก็มาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เราก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ของเราที่ว่าทางหน่วยงานมาช่วยเหลือต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ชาวบ้านของเรามีรายได้มากขึ้นความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น
คือบ้านบึงเท่าเนี่ยเป็นบ้านที่ทำเกษตรกรเป็นหลักนะครับ ก็มีผลผลิตทางการเกษตรที่จะออก จำหน่าย ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ การเข้ามาส่งเสริมเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาโดมเนี่ยก็เป็นงานที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรร่วมกับสปป.1 กรมน.แล้วก็วช.ครับจัดเครื่องนี้มาเพื่อ ต่อยอดในการอบแห้ง ผลิตผลทางการเกษตร ให้กับเกษตรกรใน หลาย ๆ ด้าน เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพถนอมอาหาร ครับสามารถนำไปจำหน่ายหรือว่าเก็บได้ครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยความสำเร็จของกลุ่มผู้ผลิตกล้วยตากบ้านบึงเท่าแห่งนี้ที่เห็นได้ชัดก็คือผลผลิตจากกล้วยตากของที่นี่มีคนสั่งจองและไม่เหลือวางจำหน่ายเลยนั่นเองครับ นับว่าเป็นแนวทางให้กลุ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆนำความรู้ที่ได้นั้นไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทสำหรับจัดการผลิตให้มีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืนต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะการรวมพลังของชาวบ้านที่มีพระสงฆ์และผู้นำชุมชนร่วมกันขับเคลื่อนนำต้นทุนของชุมชนมาพัฒนาแปรรูปให้เกิดรายได้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบนี้นะคะถือว่าเป็นแนวทางที่จะสร้างความยั่งยืนในอาชีพและสร้างความเป็นอยู่ของชาวบ้านได้ดียิ่งขึ้นค่ะโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรได้เดินหน้าสนับสนุนองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่อย่างเหมาะสมค่ะทั้งนี้ค่ะยังมีแผนที่จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆใกล้เคียงเพื่อให้ชาวจังหวัดพิจิตรได้ติดอาวุธทางปัญญาไว้ต่อสู้ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติอีกด้วยค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป